วันจันทร์สีเหลือง <laughs> วันอังคารสีชมพู มีทุกสีเลยค่ะ สุดท้าย วันเพื่อไทยสีแดง
อันนี้เราอยู่ที่ร้านไหนคะ
ชานเรือนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนาตลาดนาขาร้านชานเรือนนะคะ มีเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าถุงผ้าเป็นหมวกมีทุกอย่างนะคะ สินค้าซอฟต์พาวเวอร์นี่ อันนี้เป็นผ้าถุงหมักโคลนนะคะ สวยมากเลย อันนี้สำหรับแบบ แม่ค้าไง แม่ค้านะคะ เป็นกระเป๋ากระเป๋า อันนี้ก็นี่เป็นผ้าขาวม้า ผ้าสารพัดประโยชน์ผ้าขาวม้า
สวยค่ะ
ซื้อฝากสสการ เดี๋ยวนี้ซื้อไปฝากสสการค่ะ
เออ ได้
สีเขียวเหนียวซับ
มันมีสีเขียว
F ค่ะ F F
เอฟไม่ใครนะคะ
F ให้สสการค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราก็มากับ
มากับตู้ เอ ที เอ็ม ไม่ต้องกลัวค่ะ F ได้มีคนจ่าย เรามีหน้าที่ถือกลับบ้าน
เลย